เมื่อนักสืบยอดฝีมือของโชซอนอย่างนักสืบเคต้องตามสืบการตายปริศนาของเหล่าลูกชายขุนนาง แต่การตายของแต่ละคนนั้นมันก็เหนือธรรมชาติ มันอาจจะมีเรื่องลี้ลับที่เขาคาดไม่ถึงอยู่เบื้องหลังคดีนี้ก็เป็นได้ แล้วนักสืบเคจะมีวิธีจัดการเรื่องนี้ยังไง แล้วเขาจะสืบเรื่องนี้สำเร็จหรือไม่ เชิญรับชมรับฟังได้เลยนะครับ แอปมีโปรพรีเมียมราคาถูกมาแนะนำ ราคาเริ่มต้น ยี่สิบเก้า บาท จากปกติ สองร้อยเก้า บาท ใช้งานได้ทั้งหมด สาม แอปเลยทีเดียวโคตรคุ้ม ใช้ได้ทั้ง YouTube Premium YouTube Music ยังไม่พอ เราแถม วี ไอ ยู Premium ไปอีกฟินๆ ใช้อีเมลตัวเองได้เลย ไม่มีโฆษณามากวนใจ ปิดหน้าจอก็ยังฟังเพลงได้ ล็อกอินได้ทุกอุปกรณ์ เปิดพร้อมกันได้อีกด้วย สำหรับคนที่ใช้บริการร้านอื่นอยู่ ก็สามารถย้ายมาใช้กับเราได้เลย มีกิจกรรมให้เล่นทุกเดือน สนใจสมัครแอดไปที่ แอท แคท โฟร์ เค หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่บนหน้าจอได้เลยครับ อย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเรานะครับ เรื่องราวเริ่มขึ้นในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า ในค่ำคืนหนึ่ง ชายหนุ่มอายุประมาณ สามสิบ ได้ทำพิธีกรรมบางอย่างกับหลุมศพที่โดนฝังมานาน โดยมีสมุดที่บันทึกอักขระเอาไว้ในนั้น เป็นสมุดลับสุดยอดที่ปลุกผีดูดเลือดขึ้นมา เขาได้เปิดฝาโลงออกมา ปรากฏว่าเป็นศพที่แห้งติดกระดูก ศพที่เกิดจากการถูกไฟเผาตาย เขาได้หยิบมีดมาแล้วเฉือนที่มือของตัวเอง เพื่อให้เลือดไหลไปตามร่างกายของศพ โดยเฉพาะจุดสำคัญก็คือให้ไหลผ่านเข้าไปทางปาก และในขณะนั้นเอง ชายหนุ่มได้ยินเสียงของเหล่าทหารอยู่อีกฟากหนึ่ง ชายหนุ่มเลยทิ้งทุกอย่างด้วยความตกใจ ชายหนุ่มรีบวิ่งไปหยุดอยู่ตรงกลางป่า ก่อนจะรู้สึกถึงอะไรบางอย่าง อาวุธมีดสั้นได้ปักเข้าลำคอของเขาอย่างฉับพลัน ตัวเขาล้มลงพิงกับต้นไม้ พร้อมกับชายที่ใส่ชุดดำทั้งตัวกำลังเดินเข้ามา เมื่อสังหารหยิบสมุดลับสุดยอดออกมาจากคนที่กำลังจะตาย และถามเขาไปว่ามันอยู่ที่ไหน เขาถามพร้อมกับปามีดสั้นไปที่ผู้หญิงคนหนึ่งที่อยู่ด้านหลังของเขา ก่อนเขานั้นจะหายตัวไป เธอรับอาวุธนั้นไว้ได้อย่างรวดเร็ว ก่อนจะถามกับชายหนุ่มที่กำลังจะตายว่าเธอเป็นใครกันแน่ และได้ถามอีกว่ารู้จักเธอใช่หรือไม่ ชายหนุ่มกระพริบตาแทนคำตอบก่อนจะสิ้นลมหายใจไป ตัดฉากมายังคู่หูนักสืบ นักสืบเคและฮันซอพิวกำลังแสดงโชว์มายากลให้กับเหล่าทหารในเมืองโชซอนดูกันอย่างสนุกสนาน แต่ในขณะที่โชว์กันอยู่นั้น เขาก็ได้ยินเสียงของผู้หญิงคนหนึ่งที่กำลังตามหาลูกของตัวเอง นักสืบเครีบตามมาช่วย โดยเขาไปหาตัวเด็กที่กำลังร้องไห้อยู่ในห้องแต่งตัวของนักแสดง และสู้กับชายวัยกลางคนที่เป็นขุนนาง เขาได้ร่ำไห้และก็บอกว่าที่เขาต้องทำแบบนี้ลงไป เพราะเป็นห่วงลูกชายที่เป็นโรคกระหายเลือด โดยจะให้เลือดของเด็กเพื่อให้ลูกชายตัวเองได้กิน จนสุดท้ายก็โดนนักสืบเคจัดการในที่สุด เช้าวันรุ่งขึ้นนักสืบเคและฮันซอพิวกำลังพูดถึงเรื่องราวแปลกๆที่เกิดขึ้นในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบสอง ที่ได้มีบัณฑิตโดนลำแสงประหลาดลักพาตัวไปต่อหน้าทาสของตัวเองต่อมาก็มีโรคแปลกประหลาดทำให้มนุษย์บางกลุ่มกลายร่างเป็นซอมบี้และกัดกินเนื้อมนุษย์และสักพักหญิงสาวที่เป็นเจ้าของห้องพักที่นี่ก็ได้เข้ามาหาพวกเขาโดยเธอมีเรื่องที่ต้องการให้นักสืบเคช่วยเธอไขปริศนาเรื่องหนึ่งที่เกิดขึ้นบนเกาะกังฮาวาเธอคนนี้มีชื่อว่ายอนมี เธอเล่าว่าเมื่อเร็วๆนี้ได้มีการซ่อมอาคารในเกาะกังฮาวาแต่หลังคาเกิดถล่มทำให้คนเสียชีวิตจำนวนมากและขณะที่ฝังศพกลับพบว่าร่างหนึ่งเป็นกระดูกส่วนอีกร่างที่ถูกเผาก็ไม่ได้เป็นเถ้าถ่านเมื่อไปแจ้งทางการให้มาดูแต่กลับพบว่าศพนั้นหายไปอย่างน่าสงสัยยอนมีเลยไหว้วานให้นักสืบเคช่วยสืบเรื่องนี้ว่ามันเป็นมายังไงและอาการพ่อของเธอก็ดูแปลกๆอยู่ๆพ่อของเธอก็ล้มป่วยกระทันหันไม่รู้ว่ามันเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้หรือไม่ด้วยเธอเสนอผลตอบแทนที่ดีมันจึงทำให้นักสืบเครับงานนี้โดยทันทีณศาลากลางกังฮาวาหญิงสาวที่เพิ่งฟื้นจากความตายมาได้ได้เดินอยู่ในกลางสนามของบ้านหลังหนึ่งเธอได้เห็นภาพหลอนของชายหนุ่มคนหนึ่งที่เธอคุ้นเคยก่อนภาพนั้นจะตัดไปและก็พบว่าตัวเองยืนอยู่ใกล้กับบึงน้ำและเป็นสถานที่ที่เธอคุ้นเคยอย่างมากแต่เธอก็คิดไม่ออกอยู่ดี ส่วนนักสืบเคและฮันซอพิวได้เดินทางมาที่เกาะกังฮาวาและได้พบกับน้องชายของยอนมีทั้งสองได้แนะนำตัวและเดินเข้าไปที่พักและในคืนนั้นเองทรงพิวกืนลูกชายของขุนนางเขากำลังเดินอยู่ท่ามกลางความมืดและได้รับรู้ถึงพลังอะไรบางอย่างก่อนจะโดนเงาดำทมิฬนั้นโฉบเอาตัวขึ้นมาจากพื้นไปและไม่นานนักเขาก็กลายร่างเป็นผีดูดเลือดแล้วโดนธนูไฟพุ่งเข้ามาจากอีกฟากหนึ่งปักเข้าที่หัวใจแล้วล้มลงไปนอนตายกับพื้นพร้อมไฟความร้อนที่กำลังเผาจากด้านในของตัวของเขาและตายอย่างทรมาน เช้าวันต่อมาน้องชายของยอนมีได้มาพาทั้งสองคนเข้าไปพบกับพ่อของเขาที่นอนป่วยอยู่เขาเป็นแบบนี้อยู่หนึ่งเดือนเต็มเขาได้บอกว่าไม่ทราบสาเหตุว่ามันมันเกิดอะไรขึ้นกับพ่อของเขาแม้แต่หมอที่ดีที่สุดก็ไม่รู้ว่าพ่อของเขานั้นเป็นอะไร พันสายตาของนักสืบเคก็ได้หันไปเห็นตำราหมอผีที่อยู่ไกลๆก่อนจะกลับมาฟังชายหนุ่มเล่าเรื่องอีกครั้งเนื่องจากมีศพที่ตายด้วยลูกไฟถึงสองศพและยังมีงานเทศกาลจันทร์เต็มดวงที่เหล่าขุนนางจะมาฉลองกันในอีกไม่นานเลยทำให้นายอำเภอต้องปิดเรื่องนี้เอาไว้จนตัวเขาเองก็ไม่รู้จะพึ่งใครได้แล้วชายหนุ่มเลยไหว้วานให้ทั้งสองช่วยสืบให้หน่อยว่าใครคือฆาตกรที่ก่อเหตุขึ้น ส่วนหญิงสาวผู้เลอโฉมได้เดินเข้ามาในตลาดและมองใบประกาศคนหายของผู้ชายคนหนึ่งเธอคุ้นเคยใบหน้านั้นอย่างดีเพราะนั่นคือคนที่ตายต่อหน้าต่อตาของเธอเมื่อคืนนั้นและยังได้ยินชาวบ้านพูดกันเกี่ยวกับศพที่ตายจากการโดนธนูไฟยิงอีก ขณะที่เธอหันหลังไปอีกทางก็พบกับชายชุดดำที่ปามีดใส่เธอในคืนนั้นเธอก็เลยต้องหลบหนีไปอีกทางแต่ก็ดันไปชนกับนักสืบเคจนตัวเขากระเด็นเธอจึงรีบเดินไปโดยไม่ได้หันหลังกลับมามองอีกเลยนักสืบเคกับฮันซอพิวก็ตกใจว่าทำไมผู้หญิงตัวแค่นี้แรงถึงเยอะขนาดนี้แต่ก็ได้แต่สงสัยเพราะตามเธอไม่ทันแล้วทั้งคู่จึงมุ่งหน้าไปที่เกิดเหตุและได้ดูหลักฐานตรงพื้นเป็นรอยไหม้สักพักเขาก็รู้สึกว่ามีใครมองอยู่เลยหันกลับไปและพบกับผู้หญิงคนเดิมที่ชนเขาอยู่ที่ตลาดนักสืบเคจึงรีบปรี่เข้าไปถามแต่ก็สู้แรงของเธอผู้นี้ไม่ได้ฮันซอพิวก็เลยถือโอกาสจะเข้าไปถึงตัวอีกคนแต่แรงที่เธอปะทะมาทำให้ตัวของฮันซอพิวนั้นลอยละลิ้วออกไปไม่นานนักมิสเตอร์แบงก็เข้ามาอีกคนก่อนจะลอยตามมาติดๆเมื่อนักสืบเคได้เพ่งมองเข้าไปไกลๆก็พบว่าเธอคนนั้นเป็นผู้หญิงที่มีใบหน้าที่สวยงามเธอเดินเข้ามาถามว่ารู้จักเธอไหมแต่นักสืบเคกับส่ายหัวด้วยความที่กลัวเจ็บตัวอีกรอบพอเธอได้คำตอบเช่นนั้นเธอก็เลยเดินจากไป ด้วยความคืบหน้ายังไม่มีมากพอนักสืบเคและฮันซอพิวจึงมาสอบถามกับสัปเหร่อเพิ่มเติมว่าจะขอดูศพของซงพิวกึนได้หรือไม่แม้เจ้าหน้าที่จะบ่ายเบี่ยงอยู่หลายครั้งแต่พอจ่ายเป็นเงินถึงสองเท่าให้กับเขาสัปเหร่อก็ถึงกับยอมและบอกให้พวกเขาเข้ามาดูศพได้ในตอนกลางคืน เมื่อตกดึกในคืนนั้นฮันซอพิวและนักสืบเคได้แอบเข้าไปในห้องดับจิตก่อนจะเปิดดูแต่ละศพจนเจอกับศพของซงพิวกึนแต่ไม่นานนักก็มีใครบางคนเข้ามาพวกเขาทั้งสองคนก็เลยต้องหาผ้ามาคลุมตัวเอาไว้เพื่อซ่อนตัวแต่สุดท้ายก็โดนจับได้อยู่ดีและคนที่เข้ามาก็คือผู้หญิงคนเดิมที่เข้ามาเจอที่ตลาดโดยที่ทั้งสามคนไม่มีทางเลือกและจุดประสงค์เดียวกันนักสืบเคและเธอเลยร่วมสืบคดีด้วยกันและได้รู้ว่าซงพิวกืนโดนผีดูดเลือดกัดเธอยังได้กล่าวอีกว่าเธอเห็นคนที่โดนเผาเช่นกันนักสืบเคจึงรีบหาจุดที่ทำให้เขาโดนยิงจนไปเห็นจุดหนึ่งที่อยู่หัวใจเขาได้ดึงบางอย่างออกมาแล้วก็พบกับลูกธนูที่ฝังติดอยู่ในร่างศพพร้อมกับทิ้งสัญลักษณ์เอาไว้ที่ลูกธนูนักสืบเคจึงคิดว่ามันน่าจะเป็นการเตือนล่วงหน้าและคนต่อไปก็น่าจะเป็นเหยื่อนั่นก็คือลูกชายของขุนนางย้อมผ้า นักสืบเคจึงรีบไปที่บ้านของชายคนนั้นและได้ไปเจอกับสาวสวยอีกครั้งที่บ้านของลูกขุนนางในขณะที่ทั้งสองคุยกันอยู่นั้นก็ได้มีเสียงโวยวายของผู้ชายคนหนึ่งเขากำลังโดนผีดูดเลือดกัดและธนูไฟก็ยิงเข้าหน้าอกของชายคนนั้นทันทีร่างของเขาถูกเผาไหม้จากข้างในและสิ้นใจตายอย่างทรมานส่วนเธอก็รีบตามมันไปจนสุดท้ายมันก็เผยหน้าออกมาเธอถามมันว่ารู้จักเธอหรือไม่มันตอบเพียงแค่ว่าเมื่อกลายเป็นปีศาจความทรงจำของเธอก็จะหายไปมีเพียงวิธีเดียวที่ความทรงจำจะกลับคืนมาได้นั่นก็คือการดื่มเลือดสักพักนักสืบเคก็วิ่งตามมาและได้ต่อสู้กับเจ้าผีดูดเลือดตนนั้นแต่ก็สู้มันไม่ได้เพราะมันแข็งแรงกว่ามันยิงธนูปักลงไปที่หน้าอกของเขาอย่างจังจนนักสืบเคนั้นแน่นิ่งไปแล้วชายคนนั้นก็หายตัวไปตอนนี้ต้องรีบช่วยนักสืบเคให้เร็วที่สุดเธอได้ดึงธนูออกมาจากตัวของนักสืบเคและจังหวะเดียวกันนั้นเองเลือดก็กระเด็นไหลออกมาเช่นกันเธออดกลั้นไม่ไหวที่จะเห็นเลือดสีแดงสดแบบนั้นเธอจึงรีบลุกออกจากบ้านไปเพื่อเก็บอาการของตัวเอง ส่วนนักสืบเคที่ดึงลูกธนูออกมาได้และแผลก็เริ่มหายนักสืบเคจึงเข้าไปคุยกับเธอและเธอก็บอกว่าเธอจะช่วยกับนักสืบเคทำคดีแลกกับการห้ามถามเรื่องของเธอเธอผู้สูญเสียความทรงจำไปสิ่งที่เธออยากได้ก็เพียงแค่ตัวเองเป็นใครเพราะตั้งแต่เธอฟื้นขึ้นมาจากความตายความจำของเธอก็หายไปจนหมดไม่รู้แม้แต่ชื่อของตัวเองด้วยซ้ำนักสืบเคและหญิงสาวที่เพิ่งพบกันไม่นานก็ตรงไปที่เกิดเหตุเมื่อวานเจ้าหน้าที่ไม่ยอมให้พวกเขาเข้าไปเธอเลยอ้างว่าเป็นน้องสาวของผู้ตายเจ้าหน้าที่ก็เลยให้ทั้งสองผ่านเข้าไปได้อย่างสบายนักสืบเคหยิบลูกธนูที่ปักตรงกลางศพออกมาเธอมองไปที่รอยกัดของศพก่อนมีภาพขึ้นมาในหัวของเธอภาพอดีตที่มันหลอกหลอนเธอจนทำให้เธอนั้นอ่อนแรงและก็สลบไปนักสืบเคจึงต้องแบกเธอขึ้นหลังและเดินไปตามทางทั้งคู่จึงมีเวลาได้ทำความรู้จักกันมากขึ้นนักสืบเคได้ถามเธอว่าเธอจำอะไรไม่ได้เลยใช่ไหมเธอตอบว่าแม้แต่ชื่อก็ยังจำไม่ได้นักสืบเคก็เลยตั้งชื่อให้เธอใหม่ว่าวันยองที่หมายถึงพระจันทร์และความสวยงามของหญิงสาว ทั้งสามคนพากันมานั่งกินข้าวที่ร้านข้างทางแห่งหนึ่งซึ่งฮันซอพิวก็ได้สังเกตว่าวันยองเธอไม่ได้กินข้าวเลยเขาเลยพึมพำกับนักสืบเคว่าเธออาจจะเป็นคนบ้าที่หน้าตาสวยก็ได้เลยให้นักสืบเคระวังนางเอาไว้ให้ดีๆเมื่อกินข้าวเสร็จทั้งสามคนกำลังจะออกไปจากร้านแต่ก็มีเหล่าทหารกลุ่มหนึ่งตั้งใจเข้ามาหาเรื่องทั้งสามคนเหมือนกลุ่มนี้ต้องการอะไรบางอย่างจากพวกเขาวันยองผลักทหารด้วยมือเปล่าอย่างสบายและยังเห็นอีกว่าชายปริศนาคนนั้นก็มาด้วยชายที่เธอเห็นอยู่ในป่าทั้งสามคนได้ต่อสู้กับทหารอยู่ได้สักพักชายปริศนาคนนั้นก็ได้เตะดาบที่กำลังจะถึงตัวเขามันพุ่งกลับไปที่วันยองและเธอก็รับมันได้อย่างสบายและมีเสียงส่งสัญญาณให้พวกมันได้ถอยกลับไปนักสืบเคจึงรีบจับมือเธอแล้ววิ่งหนีไปโดยไม่สนใจคู่หูคนสนิทของเขาเลยทั้งคู่มาพักกันที่ริมธารน้ำนักสืบเคขอดูมือของเธอด้วยความเป็นห่วงแต่วอนยองก็บ่ายเบี่ยงจนสุดท้ายเขาก็ได้เห็นว่าบาดแผลนั้นมันสมานตัวเองได้อย่างรวดเร็ววอนยองถามเขาไปว่ากลัวเขาไหมหากรู้ว่าเขาเป็นผีดูดเลือดนักสืบเคก็ตอบไปว่าเขาไม่กลัวเพราะเธอไม่ได้เหมือนกับปีศาจคนอื่นๆที่บอกไว้ในตำรา จนเช้าวันรุ่งขึ้นวอนยองเดินออกมาจากบ้านเธอเห็นหน้านักสืบเคใส่ปลอกคอเอาไว้เพราะกลัววอนยองดูดเลือดของเขาเองวอนยองเห็นอย่างนั้นเธอก็แอบขำในใจกับท่าทางของเขาที่บอกว่าไม่กลัวเธอแต่ทำไมถึงเอาปลอกคอมาใส่แบบนั้น นักสืบเคยังสงสัยว่าทำไมวอนยองไม่ได้เหมือนกับปีศาจทั่วไปเหมือนที่เขาอ่านในตำราเขาเลยเอาไม้กางเขนออกมาเพื่อดูว่าวอนยองจะกลัวสิ่งนี้หรือไม่แต่วอนยองกลับไม่กลัวแถมยังจับมันเอาไว้ในมืออีกต่างหากฮันซอพิวที่เพิ่งเข้ามาดูก็เหมือนจะไม่พอใจที่นักสืบเคจะสนใจผู้หญิงมากไปกว่าเขาเลยจะเข้าไปหาเรื่องวอนยองแต่ถูกนักสืบเคห้ามเอาไว้เป็นจังหวะเดียวกันที่ฮันซอพิวสลัดมือออกมาจนทำให้เลือดไหลออกมานักสืบเคเห็นดังนั้นจึงรีบเข้าไปดูดนิ้วของฮันซอพิวอย่างรวดเร็วพร้อมกับสังเกตว่าวอนยองจะมีความผิดปกติอะไรไหมเมื่อเห็นเลือดสดๆที่อยู่ตรงหน้าซึ่งทุกอย่างก็ทำให้วอนยองส่ายหัวไปมาให้กับความไร้สาระของทั้งสองคน และในคืนวันเดียวกันนั้นนักสืบเคได้เอาธนูออกมาให้กับวอนยองดูเธอบอกว่าตัวอักษรที่สลักอยู่บนเนื้อโลหะนี้มันแปลว่าวันกยูมันเป็นชื่อของบึงที่อยู่ศาลากลางกังฮาวานักสืบเคคาดการณ์ว่าเหยื่อรายต่อไปที่โดนฆ่าต้องเกี่ยวกับที่แห่งนี้แน่เมื่อเธอมาถึงที่นี่วอนยองก็ได้สัมผัสกับความรู้สึกคุ้นเคยที่เธอไม่อาจจะเอื้อมเอ่ยได้นอกจากน้ำตาที่ไหลออกมาเพราะความเศร้าโศกที่มีอยู่ในใจของเธอ วันต่อมานักสืบเคก็เข้าไปสืบเรื่องของฮามยองอึนเพื่อหาเบาะแสในเหยื่อรายต่อไป เขาได้ตรงเข้าไปที่บ้านและเห็นพิธีกรรมบางอย่างเหมือนการเซ่นไหว้ผีมากกว่าการสวดมนต์ให้กับดวงวิญญาณที่ตายไปแล้วสักพักร่างทรงที่ได้ทำพิธีนั้นก็ดื่มเลือดเข้าไปก่อนจะหมดสติทันทีและหลังจากนั้นปรากฏเป็นเด็กน้อยที่เหมือนถูกผีเข้าสิงเดินเข้ามาในพิธีกรรมแทนเด็กน้อยผู้นี้ได้เอ่ยกับวอนยองพร้อมกับน้ำตาว่าเขาขอโทษที่ไม่สามารถปกป้องเธอได้ก่อนจะหมดสติไป อีกด้านหนึ่งที่ฮันซอพิวได้ไปสืบเรื่องราวได้รู้ว่าที่ตั้งอาคารศาลากลางกังฮาวาเป็นของตระกูลจองแต่หลังจากที่พวกเขาตายทุกอย่างก็ตกเป็นของชเวอินกยูน้องชายของยอนมีและการที่ศาลากลางไม่นานไม่ได้เกิดจากอุบัติเหตุแต่มันเป็นการก่อการกบฏเขาว่ากันว่าองค์รัชทายาทดื่มยาพิษที่นั่นเป็นเหตุให้ตระกูลจองถูกถอนรากถอนโคนจนหมดที่ตรงนั้นเลยกลายไปเป็นบึงในที่สุด กลับมาที่นักสืบเคเขาได้ตามพ่อของมยองอื่นเข้าไปในบ้านแล้วก็พบว่าเขากำลังเผาเอกสารอะไรบางอย่างก่อนจะเอาดาบเล่มเล็กแทงตัวเองตายต่อหน้าของเขา นักสืบเครู้ว่าเป้าหมายต่อไปก็คือชเวอินกายูเพราะจองอินยูผีดูดเลือดตนนั้นต้องการจะแก้แค้นคนที่แจ้งว่าตระกูลของเขาคือกบฏเขาจะตามไล่ฆ่าทุกคนในคืนพระจันทร์เต็มดวง พอนักสืบเครู้เรื่องทั้งหมดเขาจึงสั่งให้ทำอาวุธพิเศษขึ้นมาอาวุธที่ทำมาจากเครื่องเงินที่สามารถจัดการผีดูดเลือดได้ตามที่เขาเคยศึกษามาและบอกเหล่าทหารให้มาเตรียมพร้อมที่ศาลากลางกังฮวาคืนนี้ต้องมีเหตุร้ายอย่างแน่นอน ในคืนนั้นเองจองอินยูก็ได้มาที่ศาลากลางจริงๆเขาจัดการฆ่าทหารทุกคนภายในพริบตาเดียวรวมถึงนักสืบเคที่โดนเขาบีบคอจนสลบไปแต่โชคดีที่วอนยองเข้ามาขัดจังหวะเอาไว้ได้ทันก่อนเขาหันมาหาวันยองและบอกกับเธอว่าเมื่อวันใดวันหนึ่งเธอจะรู้ว่าเธอตายยังไงเธอก็จะกลายมาเป็นแบบเขาจองอินยูพูดก่อนจะหายตัวไป พอรู้อีกทีชเวอินกยูก็ถูกธนูปักเข้าไปที่กลางอกในที่สุดและตายอย่างทรมาน วันยองที่ออกมาทันเหตุการณ์ก็เห็นเปลวไฟนั้นทำให้เธอนั้นรู้สึกว่าเธอเองก็เคยโดนเหตุการณ์แบบนี้เหมือนกันและเธอก็ได้สลบไป นักสืบเคเห็นว่าวันยองฝันร้ายและดูอ่อนเพลียอย่างมากเขาเลยจัดการเอามีดเฉือนมือของตัวเองเพื่อให้เธอนั้นได้ดื่มเลือดจะได้มีกำลังกลับมาเหมือนเดิมแต่ก็ถูกวันยองที่เพิ่งรู้สึกตัวห้ามเอาไว้ซะก่อนเพราะเธอไม่ต้องการจะเป็นผีดูดเลือด วันต่อมาก็ยังไม่วายมีเหล่าทหารจากวังหลวงมาจับตัวนักสืบเคและฮันซอพิวไว้ชานมูชายปริศนาในตอนต้นเรื่องได้เดินเข้ามาและก็บอกกับวันยองว่ารู้ใช่ไหมว่าเขาต้องการอะไรวันยองโยนสิ่งของบางอย่างให้กับเขาก่อนที่ชานมูจะลงมือกับฮันซอพิวแล้วชานมูก็ได้ปล่อยทั้งคู่แล้วก็จากไป ซึ่งสิ่งที่วอนยองให้กับชานมูไปเป็นสิ่งที่พระตอนต้นเรื่องนั้นได้มอบให้เธอหลังจากที่ฟื้นจากความตายมาได้แต่นักสืบเคยังสันนิษฐานว่าอาจจะมีการสลับตัวระหว่างกบฏกับเหยื่อก็ได้จนทำให้มีการลงโทษผิดตัววอนยองยังเสริมอีกว่าเห็นม้วนกระดาษที่เขียนรหัสอะไรบางอย่างที่อยู่ในมือของชานมูวอนยองเลยเขียนรหัสลับและให้นักสืบเคดูเขาลองแก้รหัสนั้นอยู่ สองสาม ครั้งจึงรู้ว่ามันคือจดหมายที่วางยาองค์รัชทายาทแล้วโยนความผิดให้กับจองอินยูและพ่อของเขา นักสืบเคได้เรียบเรียงเรื่องใหม่ว่าจองอินยูที่กลายเป็นผีดูดเลือดไปแล้วในตอนนี้จะตามฆ่าลูกชายของทุกคนที่โยนความผิดให้กับครอบครัวของเขาและเหยื่อรายต่อไปก็คือคิมชินซึ่งเป็นอีกชื่อหนึ่งของนักสืบเคเพราะพ่อของเขาเองที่เป็นคนวางแผนเรื่องโยนความผิดนี้ให้กับจองอินยูในขณะนั้นพ่อของนักสืบเคก็เข้ามาในห้องพร้อมกับชานมูมือขวาของเขาพอดี วอนยองเห็นพ่อของนักสืบเคเธอก็เริ่มคิดถึงความหลังที่ค่อยๆกลับมาชานมูไม่รอช้าหยิบธนูมายิงวอนยองแต่จองอินซูเข้ามารับเอาไว้ได้ทันก็จะพาตัววอนยองหายออกไป จองอินยูพาวอนยองมาที่เรือสำราญผุพังที่อยู่ใกล้กับชายฝั่งและดูเหมือนเธอจะเต็มไปด้วยความสงสัยและความแค้นเธอต้องการเลือดเพื่อฝืนความจำของตัวเองว่าเธอคือใครแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับเธอบ้าง จองอินยูเลยเอามีดเฉือนมือของตัวเองก่อนจะเติมเต็มความทรงจำนี้ให้กับวันยองแล้วเหตุการณ์ก็ย้อนกลับไปในตอนที่วันยองเป็นมเหสีขององค์รัชทายาทและได้มีลูกอีกหนึ่งคนชีวิตของเธอนั้นมีความสุขในตอนนั้นองค์รัชทายาทและเหล่าขุนนางรวมถึงพ่อของนักสืบเคได้คุยกันถึงเรื่องคำอธิษฐานในเทศกาลของพระจันทร์เต็มดวงพ่อของนักสืบเคถามฝ่าบาทไปว่าอธิษฐานว่าอะไรฝ่าบาทเลยตอบกลับไปว่าเขาอธิษฐานให้โชซอนสงบสุขเพราะท่านรู้ว่ามีคนบางกลุ่มแบ่งพรรคแบ่งพวกกันยึดที่ดินเป็นของตัวเองและโยนความผิดให้อีกฝั่งเป็นกบฏเมื่อเขาได้ขึ้นครองราชย์เขาจะทำเรื่องพวกนี้ให้หายไปให้หมดพ่อของนักสืบเคได้เอาเรื่องนี้ไปปรึกษาพ่อของตัวเองนั่นก็คือปู่ของนักสืบเคนั่นเองซึ่งเขาพยายามรักษาตระกูลของเขาเอาไว้โดยให้พ่อของนักสืบเคเป็นคนวางยาองค์รัชทายาทและโยนความผิดให้กับตระกูลจองตระกูลของจองอินยูและไม่นานนักก็เกิดความโกลาหลในศาลากลางลูกน้องได้วิ่งไปเจอกับจองอินยูและได้พบว่าพ่อของเขาเป็นคนวางยาองค์รัชทายาทให้เขารีบหนีออกไปโดยเร็วที่สุดแต่จองอินยูไม่เชื่อว่ามันจะเป็นอย่างนั้นเขาเลยรีบวิ่งไปหาพระมเหสีและช่วยพระมเหสีพร้อมกับลูกชายออกไปจากที่นี่ไม่อย่างนั้นทั้งคู่ต้องถูกพวกขุนนางสังหารเพื่อบัลลังก์นี้แน่นอนและจองอินยูก็ได้ฝ่าดงทหารที่มาจับกุมตัวเขารวมถึงพ่อของนักสืบเคก็อยู่ที่นั่นด้วยแต่เขาเลือกที่จะไม่ทำอะไรสักนิดเลยและปล่อยให้จองอินยูพามเหสีหนีไปที่เรือสำราญที่ไม่ได้ใช้งานมานานแล้วเรือนี้เล่าลือกันว่ามีสัตว์ร้ายกระหายเลือดอาศัยอยู่และไม่มีใครกล้าเข้ามาที่นี่ได้แต่ด้วยตอนนี้เหตุการณ์มันบีบบังคับจึงต้องหนีมาอยู่ที่นี่เพื่อป้องกันไม่ให้พวกทหารตามพวกเขามาได้ และในระหว่างนั้นเองเงาดำก็กระโจนเข้ามากัดคอของจองอินยูและพ่อของนักสืบเคก็วิ่งตามเข้ามาและเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดแทนที่เขาจะเลือกเข้ามาช่วยแต่กลับไม่ทำอะไรเลยแถมเขายังล็อกกลอนประตูทิ้งให้ผู้หญิงและเด็กเผชิญกับผีดูดเลือดที่ดุร้ายตามลำพังหลังจากนั้นมเหสีก็อุ้มลูกหนีออกมาจากเรือได้สำเร็จและเธอก็ได้ทิ้งลูกเอาไว้พร้อมกับยัดผ้าอะไรบางอย่างไว้กับเด็กน้อยส่วนเธอก็วิ่งไปอีกทางเพื่อล่อทหารแต่สุดท้ายก็โดนจับได้ก่อนจะโดนพ่อของนักสืบเคโยนคบไฟเพื่อเผาเธอทั้งเป็น นักสืบเคหลังจากได้ยินเรื่องราวอันแสนเลวร้ายจากปากของพ่อตัวเองเขาทนไม่ได้เขาก็เลยบอกว่าจะเป็นคนเปิดเผยความจริงนี้เองด้วยเหตุนี้ผู้เป็นพ่อจึงปล่อยให้ลูกชายทำแบบนั้นไม่ได้เขาจึงสั่งให้จับตัวลูกชายขังเอาไว้เพื่อหาทางแก้ไขเรื่องนี้ต่อไป เช้าวันรุ่งขึ้นฮันซอพิวที่รู้ข่าวเขาก็แฝงตัวเข้ามาในบ้านของพ่อของนักสืบเคก่อนจะพานักสืบเคหนีออกไปด้วยความทุลักทุเลแต่ยังดีที่พวกเขารอดออกมาได้อย่างหวุดหวิด และในคืนเดียวกันนั้นก็เป็นเทศกาลพระจันทร์เต็มดวงเหล่าชาวบ้านต่างเฉลิมฉลองจุดโคมลอยกันอย่างสวยงามและในขณะที่พ่อของนักสืบเคเดินดูงานอยู่นั้นก็มีลูกธนูจากที่ไหนไม่รู้พุ่งตรงมาสังหารทหารของเขาจนหมดสิ้นพลุที่ถูกวางเอาไว้กลับเผาไหม้ตัวมันเองจนทุกอย่างราบเป็นหน้ากองวอนยองปรากฏตัวต่อหน้าชายแก่และผลักชานมูที่กำลังวิ่งเข้ามาหาเธอเธอได้พูดถึงความเจ็บปวดที่ต้องได้รับก่อนจะง้างธนูขึ้นมาเพื่อยิงศัตรูที่อยู่ตรงหน้าเธอเธอจะขอแก้แค้นในสิ่งที่เขาเคยทำกับเธอเอาไว้แต่เธอก็ทำไม่ลงเมื่อนักสืบเคเข้ามาขวางเอาไว้นักสืบเคยอมรับผิดแทนพ่อของตัวเองและก็บอกว่าให้เธอฆ่าเขาเพื่อชดใช้ในสิ่งที่พ่อของเขาเคยทำกับเธอแล้ววันยองก็ได้ปล่อยลูกธนูนั้นก่อนจะหายตัวไปแต่โชคดีที่เธอมีความเมตตาลูกธนูนั้นไม่ได้ปักไปที่นักสืบเคแต่ปักไปที่ไม้เก่าๆแทนแต่ไม่ว่าชานมูจะพาตัวหัวหน้าของเขาหนีไปทางไหนก็ไม่พ้นเงื้อมือของจองอินยูไปได้เมื่อจองอินยูได้มาประจันหน้ากับเพื่อนสนิทอีกครั้งความคับแค้นที่เขามีตลอดสามสิบปีจะได้ถูกชำระล้างณวันนี้ ในขณะเดียวกันนักสืบเคก็เดินเข้ามาจองอินยูเปลี่ยนเป้าหมายไปที่เขาเพื่อให้ผู้เป็นพ่อทรมานที่เห็นลูกชายตายต่อหน้าต่อตาแล้วเขาก็ได้ขว้างดาบออกไปดาบนั้นได้แทงทะลุร่างอย่างรวดเร็วแต่คนที่ตายนั้นก็เป็นพ่อของนักสืบเคที่เข้ามารับกรรมนี้แทนด้วยความโกรธนั้นนักสืบเคก็เลยวิ่งเข้าไปหาจองอินยูหวังว่าจะระเบิดความโกรธแต่เขาก็สู้ผีดูดเลือดตัวนี้ไม่ได้ตัวของเขาลอยกระแทกพื้นอยู่หลายครั้งก่อนที่จองอินยูจะฆ่านักสืบเควันยองก็เลยเข้ามาห้ามเอาไว้ก่อนและบอกกับเขาว่าความแค้นนั้นมันได้จบลงไปแล้วเธอได้ปักขอนไม้ที่มีไฟลุกเข้ากลางหลังของจองอินยูเพื่อหยุดไม่ให้เขาทำกรรมกับใครอีกและนั่นก็ทำให้จองอินยูค่อยๆสลายไปด้วยความรู้สึกหลายๆอย่างในแววตาของเขาจองอินยูได้ก้มลงคุกเข่าต่อหน้าวันยองก่อนจะพูดทั้งน้ำตาว่าหลังจากนี้คงได้เจอกับองค์รัชทายาทและต้องขอโทษกับเรื่องราวทุกอย่างที่เกิดขึ้นและร่างกายของเขาก็สลายหายไป เมื่อพระอาทิตย์กำลังขึ้นท่ามกลางทะเลอันสวยงาม นักสืบเคได้บอกให้วันยองเข้าไปหลบก่อน เพราะตอนนี้เธอได้ดื่มเลือดและเป็นผีดูดเลือดอย่างเต็มตัวแล้ว แต่เธอเหมือนรู้ว่าจะจบชีวิตของตัวเองยังไง เธอได้พร่ำเผยว่าเธอจะไปหาคนที่เธอคิดถึงมานานแสนนาน และยังเห็นภาพองค์รัชทายาทกับลูกชายตัวน้อยวิ่งเข้ามากอด และลูกชายตัวน้อยที่เป็นคนปลุกเธอขึ้นมาจากความตายพระตอนต้นเรื่องคือลูกชายของวันยองเธอกอดความทรงจำนั้นเอาไว้ ในขณะที่พระอาทิตย์ขึ้นเต็มดวงนั้น ร่างของเธอก็ค่อยถูกเผาไปในที่สุด จนร่างสลายหายไปอีกคน ต่อมานักสืบเคได้ถูกตัดสินโทษการประหารชีวิต เนื่องจากเป็นลูกของกบฏที่ก่อเรื่องราวไว้มากมาย ทางนี้ฮันซอพิวและมิสเตอร์แบงก็ยังอยู่ด้วยกัน ส่วนฮันซอพิวก็ได้ทำพิธีกรรมบางอย่างเพื่อเรียกวิญญาณของนักสืบเคให้กลับมา ไม่นานนักฟ้าฝนก็เริ่มตกลงมาจนกลายมาเป็นพายุ เงาดำๆแวบไปแวบมาก่อนจะปรากฏเป็นนักสืบเคเพื่อนสนิทของเขาที่อยู่ตรงหน้า มิสเตอร์แบงที่เห็นดังนั้นก็ได้สลบไปแบบไม่มีปี่มีขลุ่ย นักสืบเคก็เดินเข้ามาหาฮันซอพิวที่ดูตกใจ แล้วก็บอกว่าเขายังไม่ตาย โชคดีที่ฝ่าบาทมาช่วยเอาไว้ได้ทัน และต้องเตรียมตัวไปสืบคดีที่เมืองอื่นต่อ เพราะได้รับแจ้งมาว่ามีซอมบี้ออกอาละวาดกัดคนไปทั่ว พูดอย่างไม่ทันขาดคำ เหล่าซอมบี้ก็ทะลักทะลวงเข้ามาในบ้านของฮันซอพิว ทำให้ทั้งสองคนต้องรีบเผ่นหนีในที่สุด แล้วหนังก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับกับการสปอยหนัง ถ้าใครชอบผมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผม Mr.K สตูดิโอขอขอบคุณและสวัสดีครับ